ท่านผู้ปกครอง ในการสนับสนุนส่งเสริมการดูแลเอาใจ ไม้ให้เจริญงอกงาม ตามที่มุ่งหวัง เพื่อเป็นการแสดงออกความชื่นชมความยินดีกับนักเรียน ท่านผู้
สุภตาจันทเมืองผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านโนนหัวบึง นางสาวสุภตาจันทเมือง ทำหน้าที่เป็นพิธีกรใน
ธัมมัง นะมัสสามิ ไหว้
หัวหน้าฝ่ายบริหารงานวิชาการ โรงเรียนบ้านโนนหัวบึง รายงานผู้สำเร็จการ
ขอเรียนรายงานการจัดงานมอบประกาศนียบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษา
เด็กหญิงพิศลาโป่งประมูล มองมองครูหนึ่งที ท่านผู้ใหญ่สมบูรณ์มิ่งพากล่าวให้โอวาท แก่ผู้
ชื่อเด็กชายวิทยวัฒน์มิ่งพา เป็นตัวแทนชั้นประถมศึกษาปีที่ หก กล่าวคำในใจเนื่องในวันปัจฉิมนิเทศ ขอแสดงความยินดีกับทุกคนในวันแห่งความสำเร็จ วันนี้ไม่ใช่จุดสิ้นสุด แต่เป็นจุดเริ่มต้นของเส้นทางใหม่ ขอให้ทุกคนก้าวไปข้างหน้าอย่างมั่นใจไปใช้ให้เกิดประโยชน์ ขอให้พบเจอแต่สิ่งดีๆ มีอนาคตที่สดใส ประสบความสำเร็จในทุกเส้นทางที่เลือกเดิน และสุดท้ายนี้ขอให้โชคดีในทุกๆก้าวของชีวิต
ผู้ปกครองทุกคน ก็คงหลีกไม่พ้น
ร้ายนั้นกลายเป็นดีมาก ได้รับโดยไม่ต้องขอ ทำให้ฉันรู้มีเธอนั้นเป็นคนให้
พี่พูดก่อนเนาะ น้องๆจะได้ดูพี่เป็นตัวอย่างนะคะ เดี๋ยวพี่
จะยิ่งใหญ่เคียงค่าพอ
สองสามอีกรูปนะหนึ่งสองสาม
จบอนุบาลศูนย์เด็กเล็กค่ะ เด็กๆบ๊ายบาย ยิ้มหวาน โอ้โห ยิ้มหวานหวาน อาลินยิ้มจริง